เฮ้ยโถเมื่อกี้บั๊กเสียงหายทุกคนผมเลยต้องทำใหม่แล้วมันก็ไม่เริ่มที่วันที่1เหมือนเดิม
ใช่เพราะว่ามันดีมาง่ายๆเลย
ใช่แล้วโถคลิปที่อุตส่าห์ตัดต่อมา <laughs> ป่ะเนี่ยผมเอาไฟฉาย
ใช้เวลามากกว่า หลายชั่วโมง
โอ้เงินก็เป็น0 บาทเหมือนเดิมอันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยนี่มีอะไรด้วยเนี่ย
อะไร
นี่อันนี้อะไรอ่ะ
นะ พื้นนะ
เออเป็นโครงกระดูกด้วย
ไม่วะ
คืออะไรอ่ะมีไฟฉายมีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ไหนผมไม่เห็น
โอ้โหเกมบั๊กหมดตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะเนี่ยผมเก็บของมาหมดแล้วเนี่ย <laughs> แล้วไม่มีของบนตัวผมด้วยคืออะไรอ่ะ ไอหมอนั่นมันยังอยู่ปะเนี่ย
ศพเก่าเก่า
เฮ้ยของนายอะเพื่อนใช่ป่ะของนายป่ะเนี่ยอันนี้ของนายป่ะ
<laughs> เขาคุยกับใครวะ
<laughs> เนี่ยก็คุยกับมันเนี่ย
เขาบ้าไปแล้วเขาบ้าไปแล้วเขาเห็นสัตว์ประหลาดจนหลอนเลย
นี่ <laughs> ก็คุยกับมันเนี่ยข้างบนน่ะ
เฮ้ยคุณหลอนแล้วเนี่ยคุณเป็นอะไรเนี่ยฮะ
เฮ้ยอะไรวะ
คุณเห็นอะไรเนี่ยคุณลงไปข้างล่างนานนานเกินไปนะ
เอ้าสวัสดีเพื่อนโอ้โหเจอกันอีกแล้วนะสองคนโอ้โหมีเพื่อนเยอะเลยโอ้โหวันนี้
<laughs> คืออะไรวะ
เฮ้ยวันนี้ผมมีเพื่อนตั้งเยอะว่ะเนี่ยโอ้โหรวมกันเป็น4 คนพอดีไปทุกคนเดี๋ยวเราพาไป
เขาไม่เห็นเนี่ยคืออะไรวะ
ไอ้นี่นะใช่ป่ะใช่ป่ะเพื่อนเดี๋ยวเราพาไป ล่าท้าสัตว์ประหลาดใช่ป่ะโอเค อยู่ด้วยกันไว้นะเพื่อน สวัสดีเอ้าเพื่อนหายเฮ้ยเพื่อนหาย
เกมดีแล้วกลายเป็นเกมดีแล้ว
เอ้าเพื่อนหายไปแล้ว โอ้คุณทำอะไรเสียเวลาชีวิตจังเลยวะฮะนี่โคตรเร็ว นี่เป็นไงล่ะ เฮ้ย
อะไร
ขี้ นี่ผมเก็บไอ้ตัวนี้มาด้วยเนี่ย
จะฮึทำไมล่ะ
นี่ดูคุณดูเนี่ยไอ้ก้อนเนี่ยมาก้อนเนี่ย มันทำอะไรได้ไอ้ก้อนเนี่ย เฮ้ย ไอ้ก้อนนี้มันทำอะไรได้วะ อ๋อมันน่าจะโยนนี่มอนเปล่าวะ
ขี้ เออมัน
เฮ้ย
โยนได้ไกลนะ
ใช่มันน่าจะโยนหลอกมอนปะ ลองดูครับลองดูไป เฮ้ยมีซอก
เฮ้ย
ซอกเขาได้ปะ เขาได้
เหมือนซอก
เข้ามาทำไมวะห้องมันเชื่อมกัน
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
อะไร ตัวอะไรอะ
ไม่รู้
อ๋อมันคือหัวกะโหลกนี่ว่ะ โอ้ยผมโยน คุณทำไมมาเบี่ยงวิถีกระสุนผมจังเลยวะ
เมื่อกี้มันหัวเหมือนนี่เลยอะ
หัวเหมือนอะไรอ่ะ มันหายไปแล้ว
เหมือนแบบ เหมือนที่ปั่นผลที่ปั่นข้างหลังคุณน่ะ
เฮ้ยไหน
น่ะ
เฮ้ยมันมาแล้วมันมา
ช่วยด้วย
วิ่ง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 คุณวิ่ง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 มันวิ่งช้าอยู่วิ่งช้าอยู่ ไปกลับเข้าซอกเข้าซอกเดินเข้าซอกเดิม เฮ้ยแล้วตัวอะไรตรงนั้นน่ะอยู่ๆมันก็ร่วงลงมา
เฮ้ย
เอา เอาเอา เอา
เก็บเซมิน่า
ทางนู้นน่าจะตันว่ะ
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมอันนี้มันถูกปิดโอ้ยตกใจ
อุ้ย
ไอ้เชี่ย อย่าเข้าไปใกล้นะ อย่าเข้าไปใกล้นะ มันคืออะไรอ่ะ
คุณลองโยนใส่มันสักลองโยนใส่มันดิ
มันชาร์จได้ผมชาร์จก่อนชาร์จแล้วก็ปาป้อง
เอ้า ผมอัดอยู่นะเหลือ5 วิกว่าเฮ้ย กับดักหัว
น่าจะ
โอเคหมดแล้ว
โอ้โอ้ทำไมผมโดนอ่ะเอ้าอูหันหลังใส่มันอย่าหันหลังใส่มัน
อุ้ย ใช่เหรอ
เฮ้ยคุณรีบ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 ทำรีบทำในนี้
คืออะไรคืออะไรผมไม่เข้าใจ
เหลือเวลาแค่ 1 นาที เฮ้ยโอ้โหเหลือ2ชีวิตแล้วเฮ้ยเร็ว
เอ้า
เฮ้ยเอาโอ้โห ตาย ทุย
เฮ้อ
โอ้โห นั่นเจอยาแล้ว
มองรอบๆให้ผมหน่อยดิ
ไม่มีไม่มีไม่มีไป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  โอ้โหออกซิเจนแม่งต่ำมากรีบเลยรีบเลยอุ้ยหมดปะเนี่ยวิ่ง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 
อุ้ยเลเจนด์
เพื่อโอ้โห
โอ้
โอ้คุณแม่งกากว่ะโคตรกากเลย
โอ้ คุณหน้ากากพูดมากแม่งเอ้ย ตายก่อนแล้วพูดมาก ตายก่อนแล้วพูดเยอะ
โคตรกากอ่ะดูกาก
โอ้แม่งไม่ได้อะไรเลยโอ
โอ้ ยดูดิยอดวิวก็ไม่ได้วันแรกโอ้สาเจอสัตว์ประหลาดดีๆยอดวิวก็ไม่มีโอ้ยโคตรกากเลยว่ะ
้ เฮ้ยแล้วกล้องหรือว่ากล้องมันอยู่ข้างล่างวะ
กล้องอยู่ข้างล่างไหนอ่ะ
เฮ้ยไปดูไหม
ไม่มีอ่ะวันนี้ไม่ได้ยอดวิวหรอกดูจากสภาพแล้วอ่ะ
โอ้
เธอเป็นเพราะคุณเลยเนี่ยเราไม่มีเงินกินขนมไม่มีเงินกินข้าวเนี่ยเพราะคุณเลย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยท้อว่ะ โอ้
โอ้ย
<laughs>
ไม่มีหาแล้วมึงต้องเอาอะไรหรอกไอเวน คนดูไม่ต้องดูหรอก
โอ้
ทีหลังก็ดูเยอะๆแล้วเอาเงินมาให้จะซื้อของ
โห
นอนเลย
แย่ว่ะแย่ว่ะ
โอ้แม่งแล้ววันแรกแม่งก็ได้0 วิวเนี่ยตายหาเลยแม่งไม่คุ้มค่าเลย คุณไม่รู้หรือว่าผมเจออะไรข้างล่างอะ
โอ้แย่ว่ะแย่ว่ะ
ผมเจอสิ่งมีชีวิตแบบฟรีทั้ง3ตัว
เฮ้ยท้อว่ะ ท้อว่ะ <laughs> แต่ไฟฉายไม่มีให้ด้วยวันเนี้ย มีแค่กล้อง เออ แย่เยอะ
คุณอัดนะวันนี้โอ้โห
เอ้ย คลิปวิดีโอก็ไม่มี
แผนผมก็คือเชื่อไหม อันเมื่อกี้เชื่อไหมยังไงก็ได้ 1,000 เชื่อไหม โอ้
โอ้แล้วไม่มีไฟฉายทำไงอ่ะ <laughs>
ก็ตัวเปล่าไป
ตัวโคตรกากเลยอ่ะ
โอ้โห puzzle คุณไม่เห็นคุณต้องเห็น puzzle มันผมโคตรงงเลยอะ
มีเวลา12 วิ เฮ้ยที่ไหนอะ
เฮ้ยนั่นไง
อะไร
นั่นไง
กล้องเหรอ
กล้อง
อะไรอยู่ที่เดิมเหรอเอากล้องมา คุณลองดูฟิล์มนี้มีปะ
มีเอ้ยมี
โอเคเฮ้ย
มันแต่เอ้ยมันแต่มันพังอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้ามันมีฟิล์มเป็นศูนย์ปะ
ศูนย์
โอเคงั้นแสดงว่าไอ้ที่ถ่ายไปเมื่อกี้น่าจะได้อยู่ปะ ล็อกเกอร์ เอาพี่เอก
อะไร
ล็อกเกอร์ โอ้ กระโดดมาทำไมวะตกใจ
มุกเรา
ไอ้หมอนี่
เฮ้ย
เหมือนเจออะไรตรงนู้นอะตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นตรงไฟอะเห็นไหมแวบๆ
ตัวอะไร เราจะไม่ไปเพราะมันอันตราย
เฮ้ยเพื่อคอนเทนต์ว่ะ เพื่อยอดวิว
ไอ้เหี้ย
ฝากกล้องด้วย มันอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคเราขึ้นเลยไหมเพราะว่าเราห่างจากยานอยู่นะ
ฮะ
เราห่างจากยานอยู่นะไม่ใช่ไม่ห่าง
แล้วยังไงอะ
เดี๋ยวออกซิเจนไง
เออออกซิเจนมันจะหมดแล้วว่ะ เฮ้ยแต่เราลองถ่ายอะไรไม่ได้เลยไป
ขึ้นเลยไหม เฮ้ย
โอ้โหตกใจโอ้โหไอ้ทากกลัวสะดุ้งเลยหมอนี่โอ้โห
ตกใจ แม่งมาตรงไหนวะ ไป
เฮ้ย
ถ้าเดินหนีแม่งกินข้าวเราเนี่ย โอ้โหไปเถอะรีบไปรีบไปรีบไป ยานเราอยู่นู่น
เอาละครับถึงเวลากลับยานนะครับทุกคน
ไม่กลับก็ตายบอกเลย
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ย ตัวอะไรอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยมันยิงโอ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้โหมันยิงได้ คุณหลบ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 แล้วไปเก็บกล้องหลบแล้วไปเก็บกล้อง้
โอ ย
<laughs> หลบแล้วไปเก็บกล้อง
เจอหมาเสื้อพังเนี่ยนะ
<laughs>
อ้าว
หลบแล้วไปเก็บกล้อง <laughs> ไปเก็บกล้อง เฮ้ยคอนเทนต์น่ะ
เดี๋ยวผมไปเก็บ
คอนเทนต์
ตายนะดูมันยิงผมดิ
<laughs> มัน อยู่ๆมันก็ร่วงลงมาจากฟ้ามันก็แป้งขึ้นมาเลยอ่ะ อยู่ๆมันก็เด้งขึ้นมา
แล้วผมจะไปยังไงอ่ะโหยังก็จริงอาจารย์ก็น้อย
เฮ้ยเก็บไปดูไอ้กล้องเก่าก่อนก็ได้กล้องเก่าเอากล้องเก่าไปใส่เผื่อได้
เออผมมีกล้องเก่าอยู่ตัวอยู่ แล้วไม่มาจากไหนคืองงมากเลยตอนเดินไปเดินมาก็ไม่มีนะ
ไม่อยู่ๆมันก็เด้งขึ้นมาเว้ย
เออกลับ คืออะไรวะอยู่แม่งก็มา
ไม่มีตังค์จะให้หักหรอกนะบอกให้
เอ้าเฮ้ยได้
ได้ปะ ลองเข้าไปดูดิ เอาได้ปะเป็นแผ่นซีดีเงี้ยเหรอ
เออฮึบ ฮะ
ฮะ
คืออัดแม่งเลย
อ๋อ อัดไปช่วงๆไง
มันเรามีเวลาแค่ 100 วินาที92
ใช่ใช่ใช่
วินาทีแล้ว
ผมกดอัดเล่นไงผมคิดว่าตอนแรกมันอัด
เฮ้ยคุณก็อย่าอัดไอ้นี่ดิ
<laughs>
เฮ้ยแสดงว่างั้นเดี๋ยว
ตัวแรก
วันต่อไปเราต้องไปเก็บกล้องเก่า
อ๋อมันคือหัวกะโหลกนี่หว่า
แล้วก็อัดกล้องใหม่แล้วก็ใส่ไป2แผ่นปะ
คุณทำไมแบบเบี่ยงวิถีกระสุนจังเลยวะเฮ้ยทำไมคนดูเพิ่มมันเร็วอย่างวะอันนี้
ใช่ใช่
ไหน
เมื่อกี้มันหัวเหมือนไอ้นี่เลยอะ
แบบเราอัดตอนช่วงนี้แบบมันเป็นนี่เนี่ยไอ้นี่พอดี
ไหนผมขออ่านหน่อยดิ
นั่นน่ะ
ไอหมอล่างสุดมาตอบว่าอะไรวะโอ้
ช่วย
โอ้
อะไรอะ
ด้วย
ผมโดนตัวอะไรไม่รู้ชน
แล้วอะไรมันเกี่ยวอะไรกับผมอีกเนี่ยไอหมอเนี่ย
ไปกลับเข้าซอกเข้าซอกเดิมเข้าซอกเดิม
สงสัยว่าเบียร์โลนเป็นเพื่อนที่ดีน
เฮ้ย อุ้ยแล้วตัวอะไรตรงนั้นน่ะอยู่ๆมันก็ร่วงลงมา
ี่ โรงงานน่าสงสารแน่ๆเลย
เอา
หัวเราะดังมากกับสัตว์ประหลาดตัวนั้นอะไร อุ้ยคือโอ้โหหนึ่ง
ทางนี้ก่อนทางนี้ก่อน
โอ้โห
เฮ้ย 1,000 เลยอะ
ไม่อยู่ตรงนั้นไม่อยู่ตรงนั้นปะ
เดี๋ยวนะ ดูไอ้หัวเขียวมันบอกว่าพวกเขามีส่วนอะไรที่สวยสักอย่างเมื่อกี้
เฮ้ย
มันปีกโอ้ยตกใจ ไอ้เชี่ย ฮะอย่าเข้าไปใกล้นะ อย่าเข้าไปใกล้นะ
The big
คุณลองโยนใส่มัน
คืออะไรอ่ะ
robot is
ลองโยนใส่มันดิ
crying พูติงอะไรวะผมมันพู
ปูดิง
พูติง
ชาร์จก่อนชาร์จแล้วก็มันบอกว่า
เอ้า
หุ่นยนต์ตัวใหญ่ ร้องอะไรวะหุ่นยนต์ตัวใหญ่อะไรสักอย่างอะ
ผมอัดอยู่นะเหลือ5 วิกว่า
ร้องไห้
เฮ้ย
พังเหรอ
กับดักวะ
ไม่รู้อ่ะ
อุ้ย นี่มัน100 กว่า
โอ้ได้มา พันกว่าไลค์พัน
ใช่
โอ้ ดีใจป่ะป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยวันนี้ห้ามตายนะ <laughs> แล้วใครจะไปรู้ว่ามันจะมีหมาที่มันยิงได้วะ
ใครจะไปรู้
เอาแล้วไฟฉายยังไม่มีอ่ะ
ซื้
เออว่ามีตังค์อยู่เดี๋ยวผมซื้อไฟฉายมา
อก็ได้อะ
เรามีเงินเท่าไหร่อ่ะ112 บาท
172
นี่เอานี้เอานี้
ซื้ออันไหนดี
อัน150ป่ะ เหลือ200ดิเอ้ย150ดีกว่า มันก็มีแค่นี้อ่ะ150นี่แหละผมซื้อเลย
ร้อย แล้วก็อันนี้ด้วยเออซื้อไม่สองอันเลย
มันจะซื้อ2อันได้ไง
ซื้อได้
เรามีแค่
ก็170ก็70 150ก็เหลือก็ยังเหลืออีก
โอ้พังหมดชีวิตแม่งเอ้ย
อุ้ย
เอาคุณมีกล้องคุณก็เอาไปฉายนั่นไหมผม
เอาไปอากาศกันนะ
ไป
อุ้ยไฟฉายคุณดีอะที่มากเลย
ใช่ใช่ไป ห้ามตายนะครั้งนี้เราต้องไปกู้กล้องกลับคืนมาให้ได้
เฮ้ยเมื่อกี้ก็คือมันต้องแบบอัดบางจุดไปให้มันน่ากลัวน่ากลัวแบบดูฮาฮาแบบน่ากลัวน่ากลัว
ต้องลองดู
แบบถ่าย
แต่ว่ากล้องแต่ว่าไอ้กล้องตัวนั้นน่ะมันผมเอานี่ด้วยนะเฮ้ยเราไปเก็บกล้องตัวนั้นก่อน
แล้วก็ถ่ายที
จุดตรงนู้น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 
อยู่ไหนอ่ะ อ๋อเอ้ยแถวนี้แหละแถวนี้
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น ไฟฉายมันแค่สว่างขึ้นนี่หว่า ไอ้ก็แบบมันก็นับวิเหมือนเดิมอ่ะ ไฟฉายมันแค่สว่างขึ้น มันไม่ได้ทำให้แบตเตอรี่มัน นับช้าลง นะผมงงว่ะ เฮ้ยต้องกู้ไว้ได้ ตอนนั้นผมเดินมาผมจำได้ว่าหมามันเกิดตรงไหนวะเป็นกล่องกล่อง
อยู่แล้ว
เจอเหรอ
เออเนี่ย
ไหนไหน
นี่
ผมตายตรงไหนวะ
แถวตรงเนี้ย
เฮ้ย เนี่ยไอ้ผมสงสัยประตูมันเปิดเปิดปิดปิดเนี้ย
เออเรายังไม่เข้าใกล้มันเลยนะ
เฮ้
อุ้ย
ยเฮ้ยไอ้หมาไอ้หมาวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งวิ่ง
อุ้ย วิ่งวิ่งนี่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 
ไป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  ผม ถ่ายไว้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 คุณถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้
ดูหน้ามันดิโคตรติงตองเลย
อย่าพระทันแสงมาหนีจากแสงนะ ลบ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  ขึ้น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  ไปทางอื่นไปทางอื่นไปทางอื่น
โอ้ย
ไปทางอื่นไปทางอื่น เอา
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยดิขึ้นเลย
stamina หมด ไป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 
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ไปตรงยานไปตรงยานมันเดินมาเห็นแล้วมันเดินมามันเดินตามมามันเดินตามมา
เฮ้ย คุณพี่คุณพี่
อะไร วิ่งมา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  เอาวิ่งมาที่วิ่งมา
เมื่อกี้มันดูเมื่อกี้มันดูเมื่อกี้มันดูดผมอะ
แม่งตัวโคตรใหญ่อะเมื่อกี้มันเมื่อกี้มันช็อกอะไรสักอย่างอะ
เมื่อกี้มันดูดผมอะ
อ๋อมันดูดใช่ป่ะเมื่อกี้
เออเมื่อกี้มันดูดผมอะ
โอเคโอเคไปไปไปเราหาทางอื่นไปปะ คุณเหลือฟิล์มเยอะป่ะ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ผมว่าคุณไปเปลี่ยนสีหน้าดีกว่าไหม
ไปหมดพอดี
ฟิล์มหมดแล้วเหรอ
อุ้ย
ฮะ
ขึ้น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 
ไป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  ปิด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 
โอ้
กูกลับละกูไม่ไปกูกลับโอ้โหดูด
อุ้ยอุ้ย
หมอนี่เฮ้ยกดไม่ได้ไปแล้ว
ไอ้เชี่ยมัน
อย่าบอกนะว่าเราตาย เอ้า ก็เมื่อกี้เรากดไปแล้วว่าทำไมมันไม่ขึ้นยานอ่ะ คุณได้กล้องมาเอ้ยแต่ว่าเราได้ของครบเว้ยทั้งกล้องทั้งอะไรเงี้ย เฮ้ยถือว่าดี มีกระแสนะ ลบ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  ขึ้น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  ไปทางอื่นไปทางอื่นไปทางอื่น
โอ้ย
ไปทางอื่นทางอื่น
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยนี่ขึ้นเลย
เอา stamina หมด เฮ้ยมันติดอะไรตรงชื่อผมนักหนาวะไอ้เหี้ยหน้าม่วงมันบอกว่าฉันอยากมีเพื่อนเหมือนกัน
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย คุณพี่คุณพี่ เอา
ฉันว่าเบียโรน มีรูปแบบที่ยอดเยี่ยมสุดยอดไปเลย ฮัลโหลคุณได้ยินผมปะ
เมื่อกี้มันดูดเมื่อกี้มันดูดเมื่อกี้มันดูดผมอะ
คุณได้ยินผมปะคือผมไม่รู้ว่ามันอะไรอ่ะคือ
เมื่อกี้มันดูดผมอะ
เหมือนเสียงมันหาย
เออเมื่อกี้มันดูดผมอะ
โอเคไปเราหาทางอื่นไป เหลือฟิล์มเยอะปะ
ฮะ
เสียงมันหายอ่ะผม
19วิเฮ้ยผมเฮ้ยมันตามมา ขึ้นเลยขึ้นเลย
ผมว่าคุณไปเปลี่ยนสีหน้าดีกว่าไหม โห ตรงนี้คือที่ไหนอ่ะ ที่เนี่ยเฮ้ย
ห้องเหมือนกัน
อ๋อที่มันคือทางเข้าอีกทางอ๋อมีแค่ทางเข้าแค่นี้เหรอ โอ้ ไม่ได้ยิน
เอาไม่ได้เอ้ย
ไม่ได้ คุณพูดแต่ผมไม่ได้ยินไปพูดใน Discord
มันสามารถชาร์จขว้างได้นะ
ฮัลโหล
ไอ้ตัวนี้อย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้
เยี่ยม
ตัวอะไร
บี
ตัวที่มันวิ่งเร็วๆอ่ะ
ใกล้ 3,000 แล้วอีกแค่100 เดียว
ที่มันตีเราล้มอ่ะ ใช่ ได้ปะ
อ้าว
โดนปะ
โดนดิเต็มๆเลยนะแล้วมันก็เหมือนไม่ได้
มันไปไหนแล้วอ่ะ หมอนี่โอ้โห
ไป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 เลย
ค่าเดินแม่งจิ๊กโก๋มากเลยอะ
หมดอ่ะ มันไอ้นี่เนาะ หมดแล้วคือแบบเรามองเลยอ่ะมันน่าจะแบบเฮ้ยถ้าออกซิเจนหมดปุ๊บเลือดจะค่อยๆลดอะไรประมาณนี้น่าจะโอเคกว่า
ถ้าเดินได้หอยทากอะ
เออแบบ แต่ตอนนั้นก็คือเรื่องผมก็เหลือเยอะอยู่นะ
Harvest Wishing ครับวิดีโอ
คุณรอดูไอ้หมาตัวนั้นนะเอ้ยอยู่ๆแม่ง
รีบไปรีบไปรีบไป
แบบจู่ๆก็ลงมาเลยเหรอ
ไม่มันโผล่จากดิน
เอาละครับถึงเวลากลับยานนะทุกคน
ดู
ไม่กลับก็ตายบอกเลย
เนี่ยเห็นป่ะเห็นแสงปุ๊บผมหันไปดูเห็นป่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
แม่งโผล่มาจากดินเห็นป่ะเห็นป่ะแล้วมันก็ลุกขึ้นมาเลย
เฮ้ย
โอ้โหแล้วกล้องเป็นแบบนี้
โอ้
<laughs>
เฮ้ยเรามีวิวถึง3,000
อุ้ยสุดยอด
เฮ้ ย
แล้วไงต่อเสียงผมหายไปแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรมันให้เราไปนอน
ลองดูในเปิด Discord ไปก่อน
อ๋อ
นะ
หรือว่า เสียงในเกมก็คือพวกสัตว์ประหลาดจะได้ยินเราด้วย
เอออ่ะเป็นไปได้เป็นไปได้
แต่ตอนนั้นคือมันก็จริงนะ
มัน detect เสียงเหรอ
ใช่
แต่ไอ้หมามันโผล่ขึ้นมาอย่างนั้นเลยนะ
แล้วมัน โคตรเชี่ยเลยแม่งวิ่งใส่ผมด้วยนะ
ก็คือตอนนี้คือเสียงมันหายแล้วทุกคนผมเปิดคือน่าจะเป็นอะไรบั๊กอะไรสักอย่างของเกมนะครับเพราะเพิ่งเปิดใช่
เออ เออแต่เพราะว่าเกมมันเพิ่งมาเมื่อวานเลยนะเกมมาวันที่1เลยแล้วผมก็เอาลองเล่นดูดีกว่าคือเกมมันคล้ายๆเลยนะ
ใช่ ใช่
Lethal Company
อันนั้นผมไม่รู้เหมือนกัน
ที่เราต้องหาเงินแต่นี้ต้องหาวิวไง
เออใช่อันนั้นหาเงินก็คือเอาของไปขายใช่ไหมอันนั้นอ่ะเออ
ใช่ใช่ใช่ เหลือ152
งั้นเราต้องมาตี slate แป๊กๆกันดิใช่ปะ
มั้งนะ
ต้องมาหาวิธีใช้อีกแล้วทุกคนโอ้โหพังหมดอ๋อต้องมีคนไอ้นี่ไม้ด้วยเหรอเนี่ย <laughs> อันนี้คือไม้นะครับทุกคนอันนี้คือไม้
<laughs> ในไม่วะ
ไม้ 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 เกาะไฟเกาะ
นี่คือ
มันมีไม่ทำอะไรวะ เอาเอ้ยเอาไว้เขี่ยเขี่ยอย่าเข้าใกล้นะอย่างเงี้ยเหรอ
คือมันคือไม่จริงใช่ไหมเนี่ย
โอเคครับเจอกันใหม่ part หน้าครับหากใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกผมด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับผมบ๊ายจ้าเจอกันใหม่ครับบ๊ายครับ เฮ้ยผมเริ่มรำคาญแล้วว่ะไอ้ตัวเนี้ย